สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นบทย่อยของบทที่ สอง คือบทที่ สองจุดสาม ในหลักสูตรวิธีใช้ AI ช่วยสร้างชีวิตคุณให้ประสบความสำเร็จ และใช้ช่วยเหลือสังคม และถ้าคุณเป็นคริสเตียนก็จะได้เรียนรู้วิธีใช้ AI ช่วยในงานรับใช้พระเจ้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงปัจจัยที่สำคัญมากที่สุดอีกปัจจัยหนึ่ง รองลงมาจากทัศนคติที่เราได้พูดถึงกันในบทก่อนหน้านะครับ ปัจจัยนี้ก็คืออุปนิสัยครับ หลายๆคนก็ใช้คำว่าสันดาน ขออภัยที่ต้องใช้คำที่ไม่สุภาพนะครับ แต่คำว่าสันดานก็จะทำให้เข้าใจได้ชัดเจน มากกว่าคำว่าอุปนิสัยนะครับ คำว่าอุปนิสัยหรือลักษณะนิสัยของมนุษย์เรา มีผลต่อการประสบความสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายชีวิตทุกด้านเลยนะครับ ในขณะที่ทัศนคติมีความสำคัญมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอุปนิสัยก็มีความสำคัญมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เมื่อรวมสองปัจจัยนี้เข้าด้วยกันแล้ว ก็มีความสำคัญสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณต้องการนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ที่เชื่อแบบสายมูเตลู หรือเชื่อในกฎแรงดึงดูด พลังจักรวาล คุณก็จะไม่สนใจทัศนคติและอุปนิสัยเลยนะครับ เพราะว่าคุณก็จะเอาแต่หวังจากการอัศจรรย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังภายนอกต่างๆ ที่จะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามานะครับ โดยไม่ได้สนใจการปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือแก้อุปนิสัยตัวเองเลย แต่ว่าสำหรับคริสเตียนผู้เชื่อในพระเจ้า พระเจ้าทำการอัศจรรย์ในชีวิตเรา พร้อมๆไปกับเปลี่ยนทัศนคติอุปนิสัยของเราไปด้วยนะครับ ด้วยถ้อยคำของพระเจ้าในคัมภีร์ไบเบิล และด้วยพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคริสเตียนเรา ดังนั้นการประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมายต่างๆในชีวิตของคริสเตียนผู้เชื่อในพระเจ้า เราจะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในของเราด้วยทุกๆวันนะครับ แล้วอุปนิสัยของเราจึงจะเปลี่ยนเป็นนิสัยที่เป็นแบบพระเจ้า และทำให้พระเจ้าโอเคหรือพอพระทัยนะครับ และเมื่อทัศนคติกับอุปนิสัยของเราค่อยๆถูกพระเจ้าเปลี่ยนแล้ว เราก็จะค่อยๆประสบความสำเร็จ คืบหน้าไปสู่เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ยอดเยี่ยมของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีใช้ AI มาช่วยในเรื่องการเปลี่ยนลักษณะนิสัยหรือเปลี่ยนสันดานของเรากันนะครับ โดยผมก็จะเริ่มจากตั้งคำถามแรกกับคุณ ChatGPT โดยใช้สูตร ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช คำถามแรกที่ผมจะใช้จะเป็นคำถาม what ก่อนเลยนะครับ โดยถามว่าอุปนิสัยคืออะไร และผมก็กำหนดบทบาทให้ ChatGPT เป็นนักจิตวิทยา ตัวอย่างคำถามคือดังนี้ครับ คำถามแรกก็คือ คุณเป็นนักจิตวิทยา ที่เก่งมาก ช่วยอธิบาย ความหมาย ของคำว่า อุปนิสัย ให้หน่อย พร้อมยกตัวอย่างประกอบด้วยนะ มาดูว่า ChatGPT จะตอบว่ายังไงนะครับ คราวนี้ผมจะไม่ได้capture หน้าจอนะครับ แต่ว่าจะให้ ChatGPT พูดออกเสียงออกมา แล้วก็ผมก็จะมาทำเป็นสไลด์ประกอบนะครับ
อุปนิสัยหมายถึง ลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมเฉพาะตัวของบุคคล ที่สะท้อนถึงแนวทางการคิด การรู้สึก และการกระทำซึ่งพัฒนามาจากประสบการณ์และสิ่งแวดล้อมที่บุคคลได้รับ อุปนิสัยของคนหนึ่งจึงจะส่งผลต่อวิธีที่เขาหรือเธอตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างรวมถึงการตัดสินใจและความสัมพันธ์กับผู้อื่น ตัวอย่างของอุปนิสัย หนึ่งอุปนิสัยมองโลกในแง่ดี บุคคลที่มีอุปนิสัยเช่นนี้มักจะมองหาด้านที่ดีของสถานการณ์ต่างและเชื่อว่าปัญหาต่างสามารถแก้ไขได้ เช่น เมื่อเผชิญกับความล้มเหลวในงาน พวกเขาอาจมองว่านั่นเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนา สอง อุปนิสัยรอบคอบ คนที่มีอุปนิสัยรอบคอบ มักจะคิดวิเคราะห์ก่อนตัดสินใจ พวกเขาอาจจะใช้เวลาในการไตร่ตรองก่อนที่จะพูดหรือทำอะไรเพื่อป้องกันความผิดพลาด สาม อุปนิสัยขี้สงสาร บุคคลที่มีอุปนิสัยขี้สงสาร มักจะมีความเห็นใจและเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น พวกเขาอาจยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อเห็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือ อุปนิสัยนี้มักจะถูกพัฒนาและเสริมสร้างขึ้นจากประสบการณ์ชีวิต การเลี้ยงดู และสิ่งแวดล้อมที่บุคคลอาศัยอยู่
โอเค ChatGPT ก็ให้มา สาม ตัวอย่างนะครับ ซึ่งที่จริงเราสามารถที่จะถามต่อได้อีกนะครับว่าเอาอีก เอาอีก อยากรู้อีก ChatGPT ก็จะให้คำตอบเพิ่มมาอีกนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวอย่างนี้ผมก็แค่สาธิตให้ดูเท่านั้น ก็ถ้าคุณอยากรู้เพิ่มเติมว่ายังมีอุปนิสัยอะไรอีกคุณก็ลองดาวน์โหลดแอป ChatGPT มาใส่ในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ลองเอ่อเอ่อถามคำถามเดียวกันนี้เข้าไปนะครับ โอเค คราวนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าอุปนิสัยมีความหมายว่าอะไร และ ChatGPT ก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัด สาม ตัวอย่างนะครับ จากนั้นผมก็จะถามต่ออีกด้วย คราวนี้เป็นคำถาม when นะครับ when when ก็คือเมื่อไหร่ ผมจะตั้งคำถามดังนี้นะครับ แล้วคนเราจะต้องใช้เวลาสร้างนิสัยใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นโดยเฉลี่ย จะใช้เวลากี่วัน มาดูว่า ChatGPT จะไปค้นหาข้อมูลจาก Big Data ในอินเทอร์เน็ตทั่วโลกแล้วก็จะมาตอบเรายังไงนะครับ
การสร้างนิสัยใหม่ๆขึ้นมานั้น เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาความทุ่มเทและความสม่ำเสมอ ซึ่งระยะเวลาที่จะสร้างนิสัยใหม่นั้น อาจแตกต่างกันไปตามแต่ละบุคคล และลักษณะของนิสัยที่ต้องการสร้างขึ้น ตามการวิจัยที่มักจะอ้างถึงจากนักวิจัยทางพฤติกรรมสุขภาพ การสร้างนิสัยใหม่นั้น โดยเฉลี่ยใช้เวลาประมาณสิบหกวัน หรือประมาณสองถึงสามเดือน เพื่อให้การกระทำนั้นกลายเป็นนิสัยที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่ในความเป็นจริงระยะเวลานั้นอาจมีความหลากหลายตั้งแต่ สิบแปด วันถึง สี่ร้อยห้าสิบสี่ วัน ขึ้นอยู่กับความซับซ้อนของนิสัยที่เราต้องการ สร้างยกตัวอย่างเช่น การดื่มน้ำทุกเช้าหลังตื่นนอน อาจใช้เวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ในการทำให้เป็นนิสัย แต่การออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันอาจต้องใช้เวลาหลายเดือน เพื่อให้กลายเป็นสิ่งที่ทำอย่างเป็นธรรมชาติ ปัจจัยที่มีผลต่อการสร้างนิสัย หนึ่ง ความซับซ้อนของนิสัย ยิ่งนิสัยใหม่ยากหรือซับซ้อนมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งใช้เวลามากขึ้น สอง แรงจูงใจและความตั้งใจ คนที่มีแรงจูงใจสูงอาจจะใช้เวลาน้อยกว่าในการปรับตัวกับนิสัยใหม่ สาม ความสม่ำเสมอ การทำพฤติกรรมใหม่ซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอทุกวันจะช่วยเร่งกระบวนการสร้างนิสัยให้เร็วขึ้น การใช้ความอดทนและการให้เวลากับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างนิสัยใหม่ และหากเราล้มเหลวบางครั้งก็อย่าเพิ่งท้อ เพราะการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ
ว้าว นักวิจัยทางพฤติกรรมสุขภาพเขาก็ได้มีผลวิจัยว่าการสร้างนิสัยใหม่ๆของคนเรานั้นโดยเฉลี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ สิบแปด วันจนถึง สองร้อยห้าสิบสี่ วันนะครับ แล้วแต่ว่านิสัยนั้นมีความซับซ้อนมากน้อยเพียงใดนะครับ นี่ก็เป็นคำตอบที่ เอ ไอ ไปค้นหาจากข้อมูล Big Data ในอินเทอร์เน็ตทั่วโลกมาตอบเรานะครับ จากนั้นผมก็ถามต่อนะครับ คราวนี้ผมก็กำหนดบทบาทเพิ่มเติมให้ ChatGPT เป็นผู้เชี่ยวชาญคัมภีร์ไบเบิลด้วยนะครับ โดยผมก็ตั้งคำถามดังนี้นะครับ คุณมีบทบาทเป็นผู้เชี่ยวชาญคัมภีร์ไบเบิลด้วย ขอถามว่าคัมภีร์ไบเบิลพูดถึงอุปนิสัยไว้หรือไม่อย่างไร ยกข้อพระคัมภีร์ประกอบการอ้างอิงด้วยนะ โอเค แล้วเราก็มาดูว่าเจ้า เอ ไอ จะไปอ่านพระคัมภีร์ หกสิบหก เล่ม แล้วก็จะมาตอบเราว่ายังไงนะครับ
คัมภีร์ไบเบิลไม่ได้ใช้คำว่าอุปนิสัย โดยตรง แต่มีคำสอนหลายส่วนที่พูดถึงเรื่องคุณลักษณะนิสัยของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเน้นเรื่องการพัฒนาอุปนิสัยที่ดี เช่นความรัก ความอ่อนโยน ความซื่อสัตย์ และความอดทน ซึ่งสะท้อนถึงลักษณะนิสัยที่เป็นที่พึงประสงค์ในสายตาของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างอุปนิสัย เลนกาลาเทีย ห้าจุดสาม ฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรัก ความปลาบปลื้มใจสันติสุข ความอดทน ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน การรู้จักบังคับตน ไม่มีธรรมบัญญัติข้อใดห้ามคนเช่นนี้เลย ข้อนี้กล่าวถึงผลของการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณของพระเจ้า ซึ่งแสดงถึงนิสัยที่ดีที่พระเจ้าทรงต้องการให้เราเพียรสร้างขึ้น เช่นความอดทน การรู้จักบังคับตน และความอ่อนโยน สอง โรมสอง อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจของท่านใหม่ โดยการทรงสร้างความคิดใหม่ เพื่อท่านจะพิสูจน์ได้ว่าอะไรเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า คือสิ่งที่ดีที่ชอบและที่สมบูรณ์ ในข้อนี้พระคัมภีร์กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงตนเองและการสร้างนิสัยใหม่ผ่านการปรับเปลี่ยนความคิดให้เราดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้า สาม โคโลสีสาม เหตุฉะนั้น ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรและทรงรัก จงสวมใส่ความเมตตาใจกรุณาความถ่อมใจ ความอ่อนสุภาพและความอดทน ข้อนี้นั้นถึงลักษณะนิสัยที่ดี เช่นความเมตตาและความถ่อมใจ ซึ่งพระเจ้าทรงต้องการเราแสดงออกในชีวิตประจำวัน คัมภีร์ไบเบิลมีคำสอนมากมายสอนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอุปนิสัยที่ดี ผ่านการเป็นคนที่แสดงความรัก ความเมตตา ความซื่อสัตย์และความอดทน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นผลของการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ และน้ำพระทัยของพระเจ้า
เจ้า เอ ไอ ก็ตอบได้ดีทีเดียวเลยนะครับ จากนั้นผมก็ถามต่ออีกด้วยคำถาม who นะครับ who W H O who ก็คือถามเกี่ยวกับใครนะครับ ใคร จงยกตัวอย่างบุคคลใดในพระคัมภีร์ มีใครบ้าง ที่มีลักษณะนิสัยเป็นไปตาม กาลาเทีย บทที่ ห้า ข้อ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม พระคัมภีร์ข้อนี้ก็เป็นพระคัมภีร์ยอดฮิตที่บรรยายถึงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ มาดูว่าเจ้า เอ ไอ จะตอบเราว่ายังไงนะครับ มีใครบ้างที่เป็นตัวอย่างที่มีลักษณะผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ
ในพระคัมภีร์ไบเบิลมีตัวอย่างของบุคคลหลายคนที่แสดงให้เห็นถึงนิสัยตามที่กล่าวไว้ ในกาลาเทีย ห้า ยี่สิบเก้าจุดสาม ซึ่งพูดถึงผลของพระวิญญาณ เช่นความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดทน ความปราณี ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน และการรู้จักบังคับตน ดังตัวอย่างบุคคลต่อไปนี้ หนึ่ง โยเซฟทำการเจ็ดสิบเยเซฟเป็นตัวอย่างของความอดทนและการบังคับตน เมื่อเขาถูกพี่น้องขายเป็นทาส เขาถูกใส่ร้ายในบ้านของโปทิฟา และถูกจำคุกเป็นเวลานาน แต่เขาอดทนรอเวลาของพระเจ้าโดยไม่โกรธแค้นหรือแก้แค้น และเมื่อได้รับอำนาจในอียิปต์ เขาให้อภัยพี่น้องของตนแสดงถึงความรักและความปราณี แม้พวกเขาจะเคยทำผิดกับเขา มัสอพยิปกันดารวิถี โมเสสเป็นตัวอย่างของความสุภาพอ่อนโยนและความอดทน ในการนำชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ แม้ว่าเขาจะต้องรับมือกับความไม่เชื่อฟัง และความบ่นว่าอย่างต่อเนื่องจากชาวอิสราเอล แต่เขายังคงอดทนและปฏิบัติหน้าที่ตามที่พระเจ้ามอบหมายให้ นอกจากนี้โมเสสยังแสดงความสัตย์ซื่อในการทำตามพระบัญชาของพระเจ้า แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ดาวิดไฟทรีดันซามูลซิซิราพงศรีกษัตริย์ดาวิดเป็นตัวอย่างของความรักและความปลาบปลื้มใจ เขามีความรักต่อพระเจ้าอย่างลึกซึ้งและแสดงออกผ่านการนมัสการและเพลงสดุดีที่เขาแต่งขึ้น แม้ช่วงที่ถูกกษัตริย์ซาอูลไล่ล่าชีวิตดาวิดยังคงความปราณีโดยไม่ลงมือฆ่าซาอูลเมื่อมีโอกาส แต่กลับปล่อยให้พระเจ้าทรงเป็นผู้พิพากษา นอกจากนี้ดาวิดยังแสดงถึงการบังคับตนและความอ่อนสุภาพในการยอมรับการลงโทษและการสำนึกผิดเมื่อทำบาปกับพระเจ้า สี่ กิจการของอัครทูตและจดหมายเหตุ เปาโลเป็นตัวอย่างของความสัตย์ซื่อ และความอดทน เขาเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐท่ามกลางการถูกข่มเหงและการขัดขวาง เขาอดทนต่อความยากลำบากและความทุกข์ทรมานเพื่อเผยแพร่พระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ เปาโล ยังเป็นคนที่มีความปลาบปลื้มใจและสันติสุข เพราะแม้ในขณะที่เขาถูกจำคุก เขายังเขียนจดหมายถึงคริสตจักรต่างๆ เพื่อให้กำลังใจและสร้างความเชื่อให้มั่นคง หันพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์เป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดของทุกลักษณะในกาลาเทียห้า ยี่สิบสองถึงยี่สิบสอง พระองค์แสดงความรักอย่างยิ่ง โดยการยอมตายบนกางเขนเพื่อความรอดของมนุษย์ พระองค์ทรงเต็มไปด้วยสันติสุขและความปลาบปลื้มใจ แม้ท่ามกลางการถูกข่มเหงพระเยซูทรงมีความปราณีโดยให้อภัยบาปของมนุษย์และแสดงความสุภาพอ่อนโยน แม้กับคนที่ต่อต้านพระองค์พระองค์ทรงบังคับตนได้เป็นอย่างดี แม้ต้องทนทุกข์ในพระประสงค์ของพระบิดา สรุปบุคคลในพระคัมภีร์อย่างโยเซฟ โมเสส ดาวิด เปาโล ครองโปล และโดยเฉพาะพระเยซูคริสต์ต่างแสดงให้เห็นถึงนิสัยที่เป็นผลของพระวิญญาณอย่างชัดเจน ซึ่งลักษณะเหล่านี้เป็นแบบอย่างให้เราสร้างนิสัยที่ดีในการดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้า
เห็นไหมครับพี่น้อง เจ้า เอ ไอ มันก็ไปเอาบุคคลในพระคัมภีร์เดิมก็คือ โยเซฟกับโมเสสนะครับมาเป็นตัวอย่าง แล้วก็บุคคลในพระคัมภีร์ใหม่ก็คือท่านเปาโลกับพระเยซูนะครับ จะเห็นว่าเจ้า เอ ไอ มันอ่านพระคัมภีร์ทั้งพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ครบ หกสิบหก เล่มเลยนะครับ แล้วก็มาตอบเรา คราวนี้ผมก็จะตั้งคำถาม ด้วยคำถาม how นะครับ H O W how ก็คืออย่างไรนะครับ ผม เป็นคริสเตียน ที่เชื่อในพระเจ้า ผมจะพัฒนา ลักษณะนิสัย ให้เป็นไปตาม กาลาเทีย บทที่ห้า ข้อ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ได้อย่างไร เป็นคำถาม how how นะครับ how อย่างไร ดูว่า เอ ไอ จะตอบมายังไงนะครับ
การพัฒนาลักษณะนิสัยให้เป็นไปตามกาลาเทียห้า ยี่สิบห้านิสัย ซึ่งเป็นผลของพระวิญญาณนั้นเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจและการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณของพระเจ้า นี่คือขั้นตอนและแนวทางที่คุณสามารถใช้เพื่อพัฒนานิสัยตามผลของพระวิญญาณ นั่นใกล้ชิดกับพระเจ้าในคำอธิษฐานและพระวจนะ การใช้เวลาอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงจิตใจและพฤติกรรมของเรา อธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาเสริมสร้างและเปลี่ยนแปลงคุณ ให้คุณสามารถแสดงออกถึงความรัก ความอดทน และคุณลักษณะอื่นๆของผลพระวิญญาณได้ ศึกษาพระคัมภีร์ อ่านพระวจนะของพระเจ้าเป็นประจำ และให้ให้พระวจนะเป็นแสงส่องทางในชีวิต พระวจนะจะช่วยให้คุณเห็นว่าพระเจ้าต้องการให้คุณดำเนินชีวิตอย่างไร การพัฒนาความสัมพันธ์กับพระวิญญาณ ผลของพระวิญญาณเกิดขึ้นจากการที่เรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฟังและเชื่อฟัง เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์กระตุ้นให้คุณกระทำสิ่งที่ดีหรือเตือนคุณเกี่ยวกับสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ให้คุณเชื่อฟังและปฏิบัติตาม จงใส่ใจต่อการกระทำและความคิดของตัวเอง โดยเฝ้าระวังที่จะรักษาความบริสุทธิ์ใจและเดินในความสัตย์ซื่อ สาม ฝึกฝนความรักและความอดทนในชีวิตประจำวัน การเปลี่ยนแปลงนิสัยต้องการการฝึกฝนทุกวัน ลองใช้สถานการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันเป็นโอกาสในการฝึกนิสัยตามผลของพระวิญญาณ แสดงความรักต่อผู้อื่น หาทางแสดงความรักและความเมตตาต่อคนรอบข้าง โดยเฉพาะคนที่อาจจะยากต่อการรัก ฝึกความอดทนและการรู้จักบังคับตน ในสถานการณ์ที่ยากลำบากหรือในความท้าทาย ให้ใช้โอกาสนั้นในการฝึกความอดทนและการบังคับตน เช่นการตอบสนองด้วยความอ่อนสุภาพแทนการโกรธ สี่ เข้าร่วมชุมชนคริสเตียน การอยู่ในชุมชนที่สนับสนุนและช่วยเสริมสร้างกันและกัน จะช่วยให้คุณเติบโตในลักษณะนิสัยตามพระวิญญาณ เข้าร่วมการนมัสการและกลุ่มเซลล์ การรวมตัวกับคริสเตียนคนอื่นๆ ช่วยให้คุณได้รับการหนุนใจ และเติบโตในด้านนิสัยตามพระคำของพระเจ้า แบ่งปันประสบการณ์และคำพยาน พูดคุยกับพี่น้องคริสเตียน เกี่ยวกับความท้าทายในการพัฒนานิสัย และสนับสนุนกันและกันด้วยคำอธิษฐาน
โอเคครับ นี่ก็เป็นการสาธิตวิธีโต้ตอบกับ เอ ไอ นะครับ ในการที่ คุณจะสอบถามอะไรบางอย่างกับเจ้าปัญญาประดิษฐ์นี้นะครับ แล้วก็คุณอย่ารีบเชื่อไปซะทั้งหมดทุกอย่างนะครับ เพราะว่าบางครั้ง เอ ไอ ก็ไปเอาข้อมูลผิดๆมาตอบ มันก็ทำให้คุณได้รับคำตอบผิดๆด้วยนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นคริสเตียนผู้เชื่อในพระเจ้า ผมก็จะไม่ได้เชื่อใน เอ ไอ ทันทีนะครับ เพราะว่า เอ ไอ ก็เชี่ยวชาญพระคัมภีร์ก็จริง เพราะว่าเขาก็ใช้ปัญญาประดิษฐ์ค้นหาพระคัมภีร์ หกสิบหก เล่มมาตอบเรา แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีจิตวิญญาณที่เชื่อมต่อกับพระเจ้า คำตอบของเขาเราก็จะต้องนำมาใคร่ครวญอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยตัวเราเองอีกด้วยนะครับ เพื่อเราก็จะได้รับเรมาพิเศษจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับก็คือ ลักษณะนิสัยหรืออุปนิสัยหรือสันดานก็มีผลต่อการบรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายทุกด้านในชีวิตนะครับ ซึ่งสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ รวมกับทัศนคติอีกก็เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มนุษย์เราก็จะมีทั้งนิสัยที่ดีและนิสัยเสียๆผสมปนกันนะครับ โดยเฉลี่ยสถิติมนุษย์เราจะต้องใช้เวลาในการสร้างนิสัยใหม่ๆที่ดีให้เกิดขึ้นโดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันถึง หกสิบ วันนะครับ สำหรับคริสเตียนเป้าหมายการเปลี่ยนแปลงลักษณะนิสัยก็คือรับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้านะครับ ไม่ใช่พยายามเปลี่ยนตัวเอง แต่ว่าเรารับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าตามคัมภีร์ที่กล่าวไว้นะครับ เพื่อเราก็จะได้มีนิสัย เก้า อย่างตามกาลาเทียบทที่ ห้า ข้อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นนิสัยแบบพระเจ้านะครับ ก็ได้แก่ความรัก ความชื่นชมยินดี สันติสุข ความอดทน การมีน้ำใจ ความดี ความซื่อสัตย์ ความอ่อนโยน และการรู้จักบังคับตนนะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณถวายตัวยอมจำนนต่อพระเจ้ายอมรับการเปลี่ยนแปลงจากพระองค์อย่างต่อเนื่องไปทุกๆวัน คุณก็จะค่อยๆมีนิสัยเก้านิสัยนี้ ซึ่งเป็นนิสัยแบบพระเจ้า มันไม่ใช่เกิดขึ้นภายในวันเดียวนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนหลายปีที่นิสัยใหม่แบบพระเจ้าจะค่อยๆเกิดขึ้นนะครับ และเนื่องจากอุปนิสัยก็มีผลต่อความสำเร็จบรรลุเป้าหมายทุกด้านในชีวิต ดังนั้น เมื่ออุปนิสัยและทัศนคติของคุณถูกพระเจ้าเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งจะมีผลต่อตัวคุณสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ชีวิตคุณก็จะคืบหน้าเข้าใกล้ความสำเร็จตามเป้าหมายมากขึ้นเรื่อยๆ และเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับปัจจัยอีกสองปัจจัยที่สำคัญก็คือทักษะและความรู้ รวมกันแล้วก็มีผลต่อการบรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณอยากรู้รายละเอียดเจาะลึกในเรื่องการพัฒนาทักษะและความรู้ ก็ให้คุณดาวน์โหลดแอป ChatGPT ลงในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ทดลองตั้งคำถามตามสูตรที่ผมได้สาธิตไว้ให้นะครับ ดูว่าเจ้า เอ ไอ จะตอบมาว่าอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับวิธีพัฒนาทักษะความสามารถและพัฒนาความรอบรู้ แล้วก็ส่งการบ้านเข้าในกลุ่มไลน์ถามตอบของหลักสูตรคอร์สนี้นะครับ พี่น้องที่รักครับคำตอบจาก เอ ไอ ก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับประสบการณ์ ยี่สิบ กว่าปีของผมในการเป็นนักธุรกิจนะครับ เวลาผมรับสมัครพนักงานในช่วงเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆตอนแรกๆ ผมก็มักจะเน้นรับคนเก่ง คนมีความรู้ความสามารถสูง เพราะผมคิดว่าคงจะมาช่วยงานผมได้เยอะ แต่ว่ามันก็ทำให้ผมเจ็บปวดแล้วก็ปวดหัวมากเลยนะครับ กับอุปนิสัยแย่ๆและทัศนคติที่ไม่ดีของคนเก่งๆที่รับเข้ามาร่วมงาน ต่อมาภายหลังผมจึงหันมาเน้นรับคนที่มีอุปนิสัยและทัศนคติที่ดีมาร่วมงานแทนนะครับ ส่วนเรื่องความรู้และทักษะความสามารถเป็นเรื่องที่ค่อยๆเติมให้เขาในภายหลังได้นะครับ มันเป็นเรื่องจริงที่สอดคล้องกับคำตอบจาก เอ ไอ เลยว่าถ้าคุณต้องการสร้างทีมงานนะครับ คุณอย่าไปโฟกัสรับเอาคนเก่งคนมีความรู้ความสามารถ เพราะว่ามันจะทำให้ทีมของคุณประสบความสำเร็จเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ให้คุณโฟกัสไปที่รับคนที่มีอุปนิสัยและทัศนคติที่ดีๆนะครับเข้ามาในทีมของคุณ แล้วทีมของคุณจึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าคุณเป็นนักศึกษาเพิ่งจบใหม่ เวลาไปสมัครงานก็ให้เน้นไปที่นำเสนออุปนิสัยและทัศนคติที่ดีของคุณมากกว่านำเสนอความเก่งและความสามารถความรู้ของคุณนะครับ แล้วคุณก็จะได้ร่วมทีมกับผู้ประกอบการเจ้าของกิจการที่ฉลาดในการคัดเลือกคนนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปถัดไปก็จะเข้าสู่บทที่สามซึ่งก็จะพูดถึงความสุขนะครับ เพราะว่ามนุษย์เราทุกคนก็ล้วนแสวงหาสิ่งนี้ใช่ไหมครับ ไม่มีใครแสวงหาความทุกข์ ผมจะมาสาธิตว่าจะให้ เอ ไอ ช่วยทำให้เรามีความสุขในชีวิตได้อย่างไรบ้าง คือประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมายที่ต้องการ ขณะเดียวกันคุณก็ต้องมีความสุขในชีวิตด้วยนะครับ ไม่ใช่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าเคร่งเครียดวิตกกังวลหวาดกลัวไปซะทุกเรื่องทุกวัน สำเร็จแบบเครียดเครียดซึมเศร้า เราก็ไม่เอาใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องที่รัก ถ้าคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนเรียนฟรี เพื่อจะได้รับเชิญเข้ากลุ่มไลน์ถามตอบ ซึ่งคุณสามารถที่จะเข้าไปสนทนากับผู้เรียนท่านอื่นๆ หรือถามตอบคำถามกับวิทยากรผู้บรรยายได้ ก็ให้แจ้งความต้องการลงทะเบียนเรียนฟรีมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี big big สี่เจ็ดเจ็ด big big สี่เจ็ดเจ็ด แล้วผมก็จะเชิญคุณเข้ากลุ่มนะครับ และถ้าคุณสนใจอยากเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครของกิจการเพื่อสังคมไทย Locally เพื่อนำความรู้และทักษะที่ได้จากการใช้ AI ไปช่วยเหลือคนพิการ ช่วยเหลือเกษตรกรรากหญ้าในชนบท เพื่อช่วยแก้ปัญหาความยากจนในชนบท แปดหมื่น ชุมชนทั่วไทย โดยช่วยขายสินค้าแบบออนไลน์ให้แก่คนพิการ และขายสินค้า โอท็อป ให้แก่ชาวบ้านรากหญ้า ก็แอดไลน์ทักมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี big big สี่เจ็ดเจ็ด big big สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ หรือถ้าคุณเป็นคริสเตียนสนใจอยากร่วมรับใช้พระเจ้ากับพันธกิจ Big Miracle โดยใช้ AI ช่วยประกาศข่าวประเสริฐ ช่วยสร้างผู้นำและตั้งคริสตจักรเครือข่ายบ้านใน แปดหมื่น ชุมชนทั่วไทย ก็แอดไลน์มา สอบถามรายละเอียดได้เช่นกันที่ ไลน์ ไอ ดี big big สี่เจ็ดเจ็ด big big สี่เจ็ดเจ็ด ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้หวังว่าพี่น้องคงได้รับประโยชน์ได้รับพระพรจากการชมคลิปนี้กันพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ไปยังญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของคุณนะครับ เพื่อชาวไทยเราก็จะได้ upskill เชี่ยวชาญ AI กันทั้งประเทศ หายจากความยากจนกันสักทีนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร